สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะพัสดุกันนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราเปิดกันเลย ทุกคนได้ทายว่ามันคืออะไร อ่ะให้ทายให้ทายให้ทายก่อน เฉลยตึ้งตึ้งตึ้ง สบู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าก้อน อืม หมดละ นี่ แล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาแกะกันเหมือนกัน ตอนนี้มีสองกล่องพร้อมกัน แกะให้มันพร้อมๆกันไปเลยนะคะทุกคน ขี้เกียจถ่ายหลายคลิป <laughs> อันนี้ก็ให้ทายเหมือนเดิมค่ะว่าคืออะไร เฮ้ยเห็นแล้วอะไม่ต้องทายหรอกเฉลย สบู่เหมือนกัน ห้าก้อน นี่เราจะทำคลิปรีวิวนะคะ นี่ก็ได้มาทั้งหมดสิบชิ้นนะคะ นี่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แต่จะทำคลิปรีวิวตอนใช้ให้ดูอีกที บ๊ายบาย